สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ กลับมากับเกรียนบอลไทย
on tour
วันนี้ไปไหนพี่
ไปเวียดนามครับ
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปอีกแล้วเพราะว่าคราวก่อนนี่ติดใจ คราวนี้เราไปดูนัดชิง
ครับ
นะครับ นัดชิงก็แข่งกันที่ในเมืองแล้ว
ครับผมฮานอยสนามไมดิน
นะครับแข่งกันที่นี่ ต้องขอขอบคุณมาดามแป้งแล้วก็ทีมงานนะครับที่ชวนพวกเราไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ชวนอีกแล้ว บรรยากาศคงแม่งโคตรมันโคตรสุดเวียดนามแม่งบอกแล้วว่าวันนี้
ใช่
big party
big party
big party big party หน้ามึงดี
เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าวันเนี้ยเวียดนามอ่ะจะปิดไฟเงียบทั้งเมืองไหมครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอาจจะบนเครื่องหรือว่าเดี๋ยวว่าอีกที
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ ไฟ
ครับ
เรามาถึงแล้ว
เวียดนาม
เราเพิ่งมาที่นี่เมื่อ
สัปดาห์ที่แล้ว
แล้วเราก็มาอีกเพราะเราเข้าชิง
เราติดใจครับ
มาถึงเวียดนามก็มีฝนตกและคาดว่าจะตกทั้งวันตกจนถึงตอน
บอลแข่ง
วันแข่งด้วยมีการถ่ายรูปนะครับ พี่ได้ยินไหม
อะไร
เวียดนามโวดิกโวดิก
โวดิกมันบังคับผมด้วยอัดครั้งก่อนอ่ะ
บังคับเต็มใจ
บังคับผมพูด
แต่ก็ต้องพูดนะ
ต้องพูดพวกเยอะไงยืนล้อมอ่ะโวดิกโวดิกโวดิกก็ได้
เดี๋ยววันนี้มาดิกที่หน้าเราเดี๋ยวเราดิกหน้ามันกลับ
ดิกหน้าเดี๋ยวดิกใส่หน้าครับ เดี๋ยวดิกใส่หน้า
โอเคนะครับไปเจอกันที่
อ่ะ
สนาม
สนามตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ ริมทางก่อนที่จะเข้าสนามนะมี ขายพวกธงชาติพวกเสื้อพวกอะไรเงี้ยครับ มีโหหน้าปั๊มเลยเหรอ โอ้ เป็นไงฮะ
ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า กล้องจะเปียก ในหัวผมกำลังคิดจะรับมือกับมันยังไง เราอาจจะต้องถ่ายมือถือนะ
ฮะ นี่สมาคมฟุตบอลเวียดนามฮะ VFF
บ้านพักปาก็อยู่ในนี้นะพี่
ถ่ายไหมครับ บ้านพักอยู่ไหนเนี่ย
ใช่อยู่ในนี้มันอยู่ในนี้หมดเลย
ใส่เสื้อรอดีกว่าผมว่า
แค่เหมือนแบบหมอกมันลงอ่ะ
นะครับตอนนี้เห็นสนามแล้วนะครับ
พี่ว่ามันตก
ครับหลังจากเมื่อกี้เราผ่าน
จุดตรวจ
ลงคือเอางี้คือเราลงจากรถอะ
3 ชั้น ครับ
แล้วก็ฝนแม่งตกแบบตกเลยอะแล้วก็ต้องลุยน้ำเพราะน้ำท่วม
ลาม ใช่น้ำท่วมนิดหน่อย
แต่เราก็บุกเข้ามาถึงนี่ได้ที่คือผมเคยมาที่นี่นะสนามไมดินเนี่ย
ครับ
สภาพมันดีขึ้นนะ
ดีขึ้นใช่ไหม
ใช่ตอนมากับคุณพี่อ้วนกับไอ้บานนี่คือแบบ
ไม่กล้าเยี่ยว
ไม่กล้าเยี่ยวอ่ะ
<laughs>
เขาทำใหม่ดูสีก็รู้ทาสีทำห้องน้ำใหม่
ดูดีนะ
ครับครับ
ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นครับเรากำลังเดินกลับไปที่กองเชียร์ไทย เรียกว่า เดินมาไกลพอสมควรแล้ว เดี๋ยวหลงนะครับเดินกลับไปดีกว่า
คือตอนแรกอะเรา คิดว่ารอบสนามจะคึกคักกว่านี้เพราะว่า ฝนมันตก
นะคือเสียดายที่ฝนตกพอฝนตกแล้วก็ความคึกคักของหน้าสนามมันเลยน้อยไปหน่อยเมื่อกี้ผมเห็นกองเชียร์ที่มาจากไทยอยู่ส่วนหนึ่งด้วย นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนี่ มาตรงนี้เป็นเครื่องดื่ม นะครับเป็นขนม
Không có đồ nướng nước gì à?
นี่เป็นเครื่องดื่มนะฮะ นี่คุณอาจจะงงว่าอะไรนี่คือปูนแดงนะครับที่เขาป้ายเอาไว้
อินเดียครับ
นะครับนมัสเต มีเสียงเชียร์ของบูบูเซล่าด้วยนะ ในสนามอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้นักเตะไทยนักเตะก็กำลังวอร์มอยู่ในสนามแล้วล่ะถือว่าตกแค่แบบ ไม่หนักนะแค่ยังปล่อยๆยังอยู่ในจุดที่มันโอเค ยังจุดที่พอไหวนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน สนาม นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในสนามข้างใน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโหมดมือถือ
เปลี่ยนเป็นโหมดมือถือแล้วต้องเก็บก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวว่ากัน
ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในสนามไมดินแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ผู้คนมืดฟ้ามัวดิน
ถูกต้อง
ตอนนี้คือฝนมันตกสลับหยุดตกสลับหยุดอยู่เรื่อยๆนะครับ
<laughs> ตอนนี้เรางัดกล้องออกมาได้ก่อนชั่วคราว
ช่วง
ระหว่างที่ฝนยังไม่ตก
ใช่
นะฮะ
บรรยากาศเป็นไงพี่
บันเทิงเลยครับสนุกสนานเลยเกมนี้
แต่แมตช์นี้ดีหน่อยตรงที่แบบว่ามีโซนไทยโซนเขาก็ไม่ได้เอาเหล็กมากั้นนะ
มันแค่แบบ ตะไว้นะครับแต่ก็มีการ์ดมีอะไรมาคอยดูให้นะ
มีนี่ด้วยเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยครับ
มีมาช่วยดูให้ก็โอเคครับดีเลยเยี่ยมเลย
โอเคครับและตอนนี้นะครับมาอีกแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
ฝ นครับ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวไปเจอตอนแข่งแล้วกันนะ
ครับผม รูปเกมเป็นยังไงบอกไม่ได้เลยเชียร์อย่างเดียวแต่สนุกครับ นี่มีเล่นเวฟมีแบบเปิดแฟลชกันโอ้โห
ยังไม่เลยนะครับเที่ยงคืนบิ๊กปาร์ตี้ ตอนแรกว่าจะปิดสนามบินนะครับ
ครับผม
แต่เอาตรงนี้เลยแล้วกันไหนๆก็นั่งในรถนะครับ
อ่ะ ได้ครับ
ก็เป็นทริปเศร้านะ
ทริปเศร้าทริปเศร้า
ทริปเศร้าเป็นทริปเศร้า
มาออกมานี่ก็ฝนตกอีก <laughs> จะกลับนะฮะ
ก็เมื่อวานก็ ไม่ได้เหรียญทองได้เหรียญเงินกันนะครับ
ครับ
จบทริปนี้นะรอบจริง
ครับ
นอนหนึ่งคืนนะไม่เหมือนทริปที่แล้วทริปที่แล้วไปกลับ
ไปกับทีมนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนนิดนึงนะครับแล้วก็รุ่งเช้า ออกเดินทางกลับ
โอเค
สู่ประเทศไทย
นี่
นะครับ
ฝ
ฝนหนักอยู่นะ
นยังไม่หยุดเลยนะครับ
มาเรื่อยๆยัง
แม้แต่ฟ้า ต้องร้องหลั่งน้ำตาให้ทีมชาติไทย
ร้องไห้ นะ เออ
ทุกคน
นั่นแหละ
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับ
ครับผม
ช่องเกรียนบอลไทย
นะ
ด้วยแล้วก็เพจเกรียนบอลไทยด้วยนะครับ
ได้มีข้างหน้าจะพาไปไหนอีกเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะปิดรายการอันนี้มาเปิดอีกรอบนะครับ เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราขึ้นเครื่องลำเดียวกับนักบอลฮะ
เราลงนอกจากเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้ว
เราขึ้นเครื่องลำเดียวกันด้วยครับ
เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ
จากการเช็คอินของทีมงานนักเตะ เดี๋ยวเราขึ้นเครื่องกลับพร้อมกับทีมนักเตะ นะครับ เต็มที่แล้วนะเมื่อวาน สุดยอด
เต็มที่ ใครเดินผ่านเราเราจะ yo bro
เราจะ yo bro
เราจะอย่างเงี้ย yo bro
yo bro yo แล้วก็อย่างนี้เนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวข้างในจะมีการถ่ายอีกทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอปิดรายการและลากันตรงนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
แล้วถ้าข้างในไทยก็ปิดอีกที
ปิดอีกทีหนึ่งอันนี้ผมปิดก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค ครับ